สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ช่วงที่จังหวะ ดาวศุกร์ย้ายมาได้ตำแหน่ง เทวีโชคนะคะ ดาวศุกร์จะย้ายได้ตำแหน่งเทวีโชควันที่ห้าธันวาคมจนถึงวันที่ สามสิบธันวาคมนะคะ มาสถิตภพวินาศดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนพันธุ ดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะอ่าช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์มาเล็งอริด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ เอ่อระวังนิดนึงนะคะ ระวังปัญหาอะไรต่างๆนานาที่ไปเกี่ยวข้องกับภายในบ้านหรือเครือญาตินะคะ หรือปัญหาคนใกล้ตัวได้นะคะอ่าดาวดาวศุกร์ไปเล็งอังคาร อังคารมาจากศาสตร์ชะ คนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานต่างๆนานา นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีโอกาสมีจุดเปลี่ยนแปลง จุดเปลี่ยนแปลงตรงนี้คือจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานการริเริ่มการบุกเบิกอะไรใหม่ๆ บางครั้งบางคราวมันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนักหรือถนัดนักนะคะ แต่มันก็คือโอกาสของคุณนะคะ หรือช่วงนี้ใครอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆ มันก็เป็นจังหวะของคุณด้วยที่คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ส่วน ดาวศุกร์นะคะ โยกไปถึงการเงินนะคะ บางท่านจะมีโอกาสได้เงินนะคะ ต้องบอกก่อนว่าได้เป็นการได้เงินได้ นะคะ เออเป็นการได้เงินแบบ ไม่คาดคิดได้ หรือเป็นการได้เงินมาจากกิจกรรมที่คุณทำบางอย่างได้เช่นกันนะคะ การเงินจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้านนะคะ ดาวศุกร์ก็ไปเกี่ยวข้องกับบ้านรถนะคะ บางท่านมีค่าใช้จ่าย นะคะ บางท่านต้องได้รถใหม่ก็มีค่ะนะคะ บางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายซ่อมบ้านหรือซื้อของหรือมีเหตุต้องซื้อของเข้าบ้าน อันนั้นได้หมดนะคะ บางท่านจะได้มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือได้เดินทางไกลนะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์ก็ไปตรีโกณมรณะด้วยก็ เดินทางไกลนะคะ ดาวศุกร์มาจากดาวเจ้าเรือนสุภะอีกต่างหาก บางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยก็มี นะคะ ส่วนบางท่านก็จะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ ในเรื่องของงานเนี่ย ดาวศุกร์ก็โยกติเรื่องของงานด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าบางครั้งบางคราวเวลาคุณมีปัญหาหรือมีอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็ยังมีผู้ช่วย หรือเรียกว่าตัวช่วย นะคะ คนอุปถัมภ์คนส่งเสริมนะคะ ดาวศุกร์ก็ยังเป็นเทวีโชคก็มีเรื่องดี ก็คือก็ยังมีคนช่วยคนอุปถัมภ์คนส่งเสริมนะคะ หรือได้อะไรแบบไม่คาดคิดได้นะคะ อ่าทีนี้ค่ะนะคะ ระวังนิดนึงสุขภาพร่างกายคนในครอบครัวนะ นะคะ ช่วงนี้ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดูนะคะว่า ชาวราศีกุมค่ะนะคะ อ่าชีวิตของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราไป เอ่อดูรายละเอียดลงลึกรายละเอียดในเรื่องของอะไรเรื่องของงานค่ะนะคะ เรื่องของงานเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของครอบครัวนะคะ เครือญาติครอบครัวสุขภาพอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มดูกันนะคะ เอ่อชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีทั้งดีทั้งเสียนะคะคลิปก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามีดราม่า ว่าทำไมไทยเดี๋ยวดีเดี๋ยวเสีย นะคะตรงนี้มันเกิดกับดวงพื้นชะตาของคุณบางคนค่ะนะคะของคุณนี่แหละคุณที่คนคนที่เข้ามาคอมเมนต์น่ะนะคะน่าจะรู้ตัวเองถ้าฟังอยู่ นะคะว่าคนเราอ่ะมีทั้งข้อดีข้อเสียมันก็ต้องดูพื้นชะตาของคุณด้วยว่าปีนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคการทำนายไพ่ยิปซีก็อาจจะไม่ตรงกับบางท่านด้วยก็ต้องขออภัย ล่วงหน้าเพราะว่าไม่ได้เป็นการเปิดแบบดวงวันเดือนปีเกิดนะคะ โอเคมาดูกันนะชาวกุมเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะชีวิตนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงลักษณะการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนงานการเปลี่ยนแปลงในหมู่วงสังคมนะคะอยู่ดีก็เกิดเรื่องได้นะคะอาจจะมีการผิดใจกับเพื่อนได้คนใกล้ตัวได้ผิดใจเรื่องของงานได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินการทองอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายก็น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวและค่าใช้จ่ายสุขภาพ นะของชาวราศีกุม ส่วน บางท่านนะคะจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย ถ้าไม่ใช่คนในบ้านก็เรื่องของบ้านเรื่องของรถนะคะตรงนั้นด้วยส่วน ช่วงนี้เรื่องของคนใกล้ตัวสังคมก็ระวังผิดใจกับเพื่อนเพื่อนตรงนี้ได้หมด นะคะคนที่คุณติดต่อสื่อสารพูดคุยนั่นแหละค่ะได้หมดเลยหรือคนที่เคยคุยกันอยู่ดีๆอยู่ดีคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่เข้าใจหรืออยู่ดีคนที่เคยคุยกันอยู่ดีๆช่วงนี้นะคะมิตรเป็นศัตรูก็ยังได้นะคะในช่วงนี้นะส่วนในเรื่องของงานต่างๆบางท่านได้โอกาสทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบุกเบิกสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของงานบางท่านก็อยู่ดีได้เงินก็มีนะคะเงินแบบเงินแบบมาจากลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะหรือบางท่านอยู่ดีได้เงิน เงินมาจาก กิจการทำงานของคุณนะคะตลอดก็คือเงินปันผลเงินอะไรก็ได้เงินโบนัสเงินพิเศษต่างๆนานาอันนั้นได้นะคะตรงนี้ในเรื่องของงาน ส่วนบางท่านมีโอกาสได้เปลี่ยนได้โยกได้ย้ายนะคะการไปติดต่องานใหม่ๆการที่บอกพยายามจะไปติดต่องานใหม่ๆหรือคุณไปติดต่องานใหม่ๆ ติดต่อเอาไว้นะคะ เอ่อแบบไม่เปิดเผยอย่างเงี้ยเหมือนกับคนเราเวลาไปติดต่อที่ใหม่ๆอะไรอย่างนั้นอ่าคุณอาจจะมีโอกาสได้ข่าวดีจากการติดต่ออะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะส่วน โชค มีโชคค่ะถ้าถ้ามองมาในมุมมองนี้คุณอาจจะมีโชค นะคะ อาจจะมีโชคโชคตรงนี้อาจจะเป็นโชคบ้านโชครถ โชคของใหม่เข้าบ้านหรือได้โชคการเดินทางมีเกณฑ์การเดินทางก็มีเพราะค่าใช้จ่ายก็จะไปกับการเดินทางมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้าไปเที่ยวไปพักผ่อนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือบางท่านเปลี่ยนไปเลยก็มีนะคะตรงนี้นะ ส่วนในเรื่องของ เอ่อปัญหา ถ้าเป็นปัญหาก็ระวังปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิดก็ถ้าปัญหาตรงนี้มันก็จะไปฟ้องในตำแหน่งสังคมการติดต่อการสื่อสารของคุณเองนะคะหรือจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรปัญหาของคุณเครื่องมือสื่อสารอย่างเงี้ยได้การติดต่อก็เครื่องมือสื่อสารนะคะอยู่ดีต้องจ่ายซื้อของใหม่อารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้านทำบ้านได้บ้านได้หมดนะคะหรืออยู่ดีได้ขายบ้านก็มีได้เงินจากบ้านก็มีนะคะมองสองมุมนะส่วนในเรื่องของความรักอันนี้จะบอกคร่าวๆนะคะความรักคู่รักครอบครัวจะมีในเรื่องของซื้อของเข้าบ้านค่ะ นะคะค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้านหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์จังหวะ เตรียมเงินซื้อของของขวัญนะคะร่วมซื้อของของขวัญให้กับวงศาคณาญาติปีใหม่ได้หมดทั้งนั้นนะคะ ส่วนบางท่านช่วงนี้ก็อาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีโชค โชคอะไรบางสิ่งบางอย่างโชคกับผู้ใหญ่ได้นะคะผู้ใหญ่ให้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาได้นะคะส่วนในเรื่องของคนที่มีปัญหาความรัก คนที่มีปัญหาความรักก็ระวังการห่างเหิน นะคะช่วงนี้ ส่วนชาวโสด ชาวโสดจะมองในมุมว่า น่าจะมีใครเข้ามานะ นะคะแต่ก็ยังแต่ก็ยังเชื่อว่าตัวตนของคุณคุณอาจจะยังรู้สึกว่า อืม ยังไปคิดถึงอะไรเก่าๆ อยู่หรือเปล่า นะคะชาวโสดเนี่ย หรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณมีใครเข้ามาก็อาจจะมีคนที่อายุแตกต่าง นะคะมีเด็กเข้ามาชอบอย่างนี้ก็ได้ นะคะมีเด็กเข้ามาชอบนะคะหรือไปชอบเด็กได้ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดูนะคะว่าในเรื่องของที่ไปเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องอะไรการเงินสุขโยกเงินสุขโยกงาน นะสุขมาจากพันธุพันธุคือความมั่นคงเรื่องของบ้านเรื่องของเครือญาตินะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะ นะคะ มาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมกันค่ะ งานบางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปเกี่ยวข้องกับการงานนะคะชีพจรลงเท้านะ ช่วงนี้อยู่ไม่ติดบ้านชีพจรลงเท้าได้นะคะแล้วก็บางท่านอยู่ดีมีเหตุมีเหตุมีปัญหาในสายงานแบบปุบปับ นะกับใครกับคนใกล้ตัวกับเพื่อนร่วมงานอาจจะแอบไม่กินเส้นต่อกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ได้แต่ตอนนี้อารมณ์ประมาณว่า อารมณ์ประมาณว่ามันเหมือนกับว่ามันมีปะทะนะคะเรามองว่ามันมีปะทะหรือหมายถึงการแตกหักไปเลยกับเพื่อนร่วมงานนะคะกับเออใครก็ได้กับที่ไปเกี่ยวข้องกับการงานของคุณหรือบางท่านมีการออกงานเองคุณอาจจะไม่ได้มีปะทะแต่คุณจะตัดสินใจออกงานเองคุณอาจจะยังอยู่ในช่วงของคนที่กำลังคิดตัดสินใจนะคะเพื่ออนาคตของตัวเองก็ได้คุณอาจจะมีงานทางเลือกใหม่ๆมีใครเข้ามาส่งเสริมนะคะตรงนี้ให้ได้งานทางเลือกใหม่ๆที่ดีกว่าที่มั่นคงกว่าที่ถูกใจคุณมากกว่าที่ ที่เรามองว่ามันไม่ได้เชิงถูกใจอย่างเดียวความสามารถอะไรของคุณหรือการทำงานอะไรของคุณคุณรู้สึกคุณพึงพอใจพึงพอใจในสายงานใหม่ตรงนั้นนะคะเพราะบางท่านจะมีเกณฑ์การออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน นะคะ ส่วนบางท่านจะมีโอกาสได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆ การบุกเบิกสิ่งใหม่ๆบางครั้งบางคราวคุณก็ต้องหาเขาเรียกว่าต้องหาจุดด้อย จุดด้อยบ้างนะคะหรือบางทีคุณอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกถนัดซะทีเดียวอย่างเงี้ย นะแต่ด้วยความสามารถของคุณหรือด้วยความพยายามของคุณที่คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จ เราก็มองว่าคุณก็มีความสามารถอยู่ มีผู้ใหญ่คอยส่งเสริมช่วยเหลือด้วยนะคะบางท่าน โชคงานใหม่ค่ะ ก็ดาวศุกร์เทวีโชคอะเนาะ ส่วนเสียก็คือเสียแต่ส่วนได้อยู่ดีคุณได้โชคงานใหม่ นะคะคุณอาจจะได้โชคงานใหม่มาจาก เพศหญิงก็ได้ นะคะตรงนี้ และคุณก็อาจจะมีปัญหาเพื่อนร่วมงานกับเพศหญิงได้เช่นกัน บางท่านได้งานใหม่บางท่านต้องเดินตัดสินใจเดินทางไกลแบบปุบปับนะ นะคะบางท่านน่ะ ไปได้งานไกลๆอย่างเงี้ย นะคะธุรกิจกิจการชีพธุรกิจกิจการส่วนตัวอาจจะต้องเร่งกันเร่งติดต่อลูกค้า นะเพราะบางท่านต้องรีบเดินทางหรือมีเกณฑ์การเดินทางที่ต้องติดต่อเจรจากับลูกค้า นะคะตรงนี้ในเรื่องของธุรกิจหรือธุรกิจของคุณอาจจะมีอะไรที่มันแบบว่าอยู่ดีๆเกิดเกิดปัญหาผิดพลาดบางอย่างที่ต้องเร่งติดต่อกับลูกค้านะคะตรงนั้นโอเค ส่วนพ่อค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ขายก็เชื่อว่า ช่วงนี้ หมั่นเจรจาพาทีค่ะอยู่ดีๆคุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาก็ได้หรืออยู่ดีๆคุณอาจจะมีการ การแบบว่าเออได้ลูกค้าเข้ามาเอื้อประโยชน์กับคุณอย่างนี้นะคะเอื้อประโยชน์ในเชิงลักษณะอ่ะซื้อของกับคุณอยู่เป็นพิเศษบ้างสักหน่อยอะไรอย่างนั้นก็ได้นะนะคะของชาวราศีกุมชาวราศีกุมจะมีจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของคุณต่อไปนี้นะคะก็ยังบ่งบอกถึงความโอกาสโอกาสในวันข้างหน้าโอกาสแห่งความก้าวหน้าโอกาสแห่งความสำเร็จโอกาสแห่งความรุ่งโรจน์นะคะของชาวราศีกุม บางเคส ที่เป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ย บริวารทีมงาน มีปัญหาต้องเอาบริวารใหม่ต้องเอาทีมงานใหม่นะคะ มาดูในเรื่องของ การเงิน ดาวศุกร์ไปโยกเงิน ดาวการเงินเป็นเศรษฐีพันธุพันธุอ่ามาดูกันซิ ว่าการเงินของชาวกุมเป็นยังไงบ้าง มี โอ้มีโชคกับเครือญาติหรือคุณอาจจะได้ของอะไรสักอย่างมาจากเครือญาติหรือคุณจะต้องมีเงินมีค่าใช้จ่ายไปกับเครือญาติได้ นะคะหรือคุณอาจจะต้องซื้อของใหม่เข้าบ้านได้ นะคะตรงนั้นบางท่านมีโชค นะคะบางท่านจะมีโชครู้สึกชาวราศีกุมจะมีโชคหรือบางท่านจะได้บ้านได้รถนะคะได้บ้านได้รถได้หรือไม่ใช่ได้บ้านแต่อยู่ดีคุณได้ร้าน ได้ร้านที่คุณชอบนะคะได้ที่ทำกินที่คุณชอบ หรือจะตัดสินใจเอาที่ทำกินก็ได้นะคะหรือมีเกณฑ์โยกย้าย โยกย้ายไปแสวงหาเงินไกลๆนะคะมีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อธุรกิจกิจการต่างๆถึงได้บอกว่าใครทำธุรกิจช่วงนี้ต้องเร่งติดต่อละนะคะเพราะว่าเงินมันเงินมันเข้านะคะเงินมันเข้าเราก็ต้องเร่งติดต่อเจรจากับลูกค้าบางทีมันอาจจะมีอะไรข้อผิดพลาดก่อนหน้านี้เราก็ต้องติดต่อกลับไปใหม่อะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อเงินค่ะนะคะเพราะตรงนี้มันตกตำแหน่งการเงินส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นบุกเบิกธุรกิจอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยบางทีมันก็อาจจะยังแบบว่าไม่ถนัดซะทีเดียวหรือมันมันยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางซะทีเดียวต้องมีอย่างมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ต้องเพิ่มเติมนะคะที่ต้องเพิ่มเติมอารมณ์ประมาณนั้นนะ นะคะ การเงินจะมีค่าใช้จ่ายในเครือญาติเรื่องของอะไร เรื่องของสุขภาพร่างกายหรือกับคนใกล้ตัวเรื่องของสุขภาพร่างกายได้ นะคะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นด้วย หรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยอยู่ดีๆมีเรื่องต้องจ่าย นะคะอยู่ดีมีเหตุต้องจ่ายเงิน อยู่ดีของเสียหาย ได้ไหมได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะตรงนั้น หรืออยู่ดีต้องเอาเงินไปให้ญาติผู้ใหญ่ อารมณ์ประมาณนั้นนะ มีค่ะมีในเรื่องของญาติผู้ใหญ่แล้วนะคะการเงิน การเงินเรื่องของญาติผู้ใหญ่ บางท่านญาติผู้ใหญ่มีเรื่องของสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์การรักษาตัวมีเกณฑ์การผ่ามีเกณฑ์การเจาะมีเกณฑ์การไปหาหมอนะคะช่วงนี้ด้วยนั่นคือการเงินค่ะ ขอดูหน่อยนะ ส่วนที่ได้ก็น่าจะได้ส่วนที่จ่ายก็ต้องจ่าย หรือช่วงนี้คุณจะต้องเอาเงินเก็บของคุณออกมา ใช้จ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ใช้จ่ายในเรื่อง ก็น่าจะเป็นเรื่องถ้าตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์ร้อนใจภายในเครือเครือญาติ ถ้าเครือญาติมีปัญหา มีเกณฑ์การรักษาตัวค่ะ นะคะหาหมอ รักษา ญาติเป็นอะไรแบบปุบปับได้ไหมได้นะคะหมายถึง อยู่ดีๆต้องรักษาตัวแบบปุบปับนะคะตรงนั้น หรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้านรถนะคะบ้านและรถอารมณ์ประมาณนั้น อยู่ไม่ติดบ้านได้นะคะ หรืออยู่ดีๆค่ะต้องเดินทางชีพจรลงเท้าปุบปับฉับพลันหรืออยู่ดีๆคุณอยู่ไม่ติดบ้านไปพักอาศัยที่หนึ่งหรือต้องเดินทางไกลนะคะมีเกณฑ์การเดินทางไกลด้วย ในช่วงนี้นะ เดินทางไกลตรงนี้ได้หมดนะคะทั้งตจวและตปท แล้วก็บางท่านช่วงนี้ตัดมีเกณฑ์การแยกย้ายหมายถึงอะไรเอ่ยคุณอาจจะมีปัญหากับใครสักคนหนึ่งคุณต้องย้ายบ้านนะอย่างนั้นน่ะหรืออารมณ์ประมาณว่าอ่ะคุณต้องได้บ้านใหม่หรือได้ที่อยู่ใหม่ ได้คอนโดใหม่ นะคะ หรือบางท่านได้เที่ยวเฉยๆก็มี นะคะบางท่านได้เที่ยว บางท่านได้โชค ได้บ้านได้ทรัพย์สินก็มีค่ะได้บ้านใหม่ได้ทำบ้านใหม่ นะคะตรงนี้มีสองกรณีทั้งนั้นเลยใครอย่าด่ามีคนดราม่าเข้ามานะนะคะดราม่ามาไม่เป็นไรนะคะก็สวนกลับนะ นะคะเพราะว่า คุณต้องเข้าใจดวงชะตานะ รู้สึกว่ามีดราม่าอยู่คนหนึ่งอะไม่รู้ฟังอยู่ฟังหรือเปล่าคลิปนี้ ถ้าฟังอยู่คลิปนี้จะให้บอกจะบอกว่า มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของคุณด้วยนะคะ จะบอกว่ามาบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวทายดีเดี๋ยวทายเสียมันมีทั้งดีทั้งเสีย นะคะบางท่านก็เจอดีบางท่านก็เจอเสีย โอเคค่ะภายในบ้านระวังสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือคนในครอบครัวหรือเครือญาติในครอบครัวได้ทั้งนั้นหมดเลยหรือคุณจะต้องมีเหตุการณ์เดินทางปุบปับพบปะเยี่ยมญาติอย่างเงี้ยได้นะคะหรืออาจตรงนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าเชิงลักษณะที่ว่า เดินทางไกลไปเที่ยวเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านอย่างนั้นน่ะนะคะส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายไปกับการเดินทางเงินรั่วไหลไปกับการเดินทางไปเที่ยวช่วงนี้ได้หมดนะคะส่วนใครต้องการอยากจะเอาบ้าน ก็หมายถึงคุณก็อาจจะมีโอกาสได้บ้าน ได้บ้านได้มาแบบ ได้มาแบบปุบปับไอ้ที่ที่อื่นเราดูกันดูดูไว้แล้วไอ้คุณดูแล้วไม่ถูกใจอะไรอย่างนั้นอ่ะหรือบางท่านที่เช่าที่เดิมหมดสัญญาเช่าก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะหรือบางท่านเคยเช่าแต่ฉันอยากจะได้บ้านจริงๆอยู่ดีก็จะได้บ้านนะคะได้บ้านได้รถได้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะตรงนี้ นะคะเป็นการได้บ้านเป็นการได้รถ หรือจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน นะคะค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับรถค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางโชคมานะคะก็เลยมองในมุมมองว่าใครต้องการบ้านต้องการรถจะมีโอกาสบ้านรถ นะคะ โอ้ เออ โชคดีนะ ถ้ามองในมุมโชคอะ มองว่าเวลาตอนนี้คุณอาจจะเจอปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่คุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งคอยอุปถัมภ์อุ้มชูคุณอยู่หรือคอยส่งเสริมคุณอยู่หรือคอยจะเป็นที่ปรึกษากับคุณอยู่หรือช่วยคุณอยู่ได้นะคะ เอ่อเทวีโชคก็คือนารีอุปถัมภ์ นะคะปัญหาก็บอกแล้วว่าน่าจะปัญหากับผู้หญิงด้วยนะคะแล้วก็ปัญหากับ เอ่อแล้วก็โชคจากผู้หญิงเช่นกันนะคะตรงนี้ มีโชคผู้ใหญ่ช่วยอยู่นะคะมีโชคผู้ใหญ่สนับสนุนหรือคุณจะต้องการการเงินอะไรก็แล้วแต่คุณก็อาจจะได้เงินจากผู้ใหญ่ได้นะคะตรงนั้นน่ะ เพราะเรามองว่ามันเป็นเป็นในเรื่องของการส่งเป็นการอุปถัมภ์ค่ะเป็นการได้เงินนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะผิดใจกับเพื่อน ยืมเงินแล้วไม่ยอมคืนใครก็ได้ยืมเงินแล้วไม่ยอมคืนอาจจะมีการคุยกันไม่เข้าใจแล้วก็เป็นการแตกหักไปเลยก็มีนะคะตรงนี้เป็นการแตกหักเป็นการผิดใจกันเป็นการไม่เข้าใจกันเป็นการผิดเพื่อนกันนะคะตรงนั้นโอเคน่าจะประมาณนี้และสิ่งสำคัญเลยค่ะชาวราศีกุมใครต้องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ ไปไกลๆแล้วฉันไม่ไหวแล้วนะคะฉันอยากจะไปทำงานไกลๆหรือฉันอยากจะไปสร้างอาชีพสร้างเนื้อสร้างตัวมีโอกาสทั้งนั้นนะคะตรงนี้ก็เรียกว่าโชคได้หรือบางท่านอยากจะออกงานตัดสินใจแล้วออกงานแล้วนะคะอยากจะมาสร้างอาชีพสร้างเนื้อสร้างตัวสร้าง สร้างรายได้ของตัวเองเนี่ยทำอาชีพส่วนตัวจริงๆเนี่ยคุณก็จะถ้าคุณเป็นเด็กคุณก็ยังได้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะนี่คือเรื่องของโชคนะนะคะโชคเรามองว่าเป็นเป็นโชคอุปถัมภ์ซะมากกว่านะคะตรงนี้มองไม่ค่อยเจอว่าโชคเสี่ยงมันจะเกิดขึ้นก็น่าจะประมาณนี้นี่คือเรื่องราวที่ไปเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์เอากว้างๆที่ไปเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์แล้วเดี๋ยวไว้ไปติดตามนะคะติดตามคลิปปกติทั่วไปนะคะเพราะว่าดวงชะตาของคนเรามันยังมีดาวดวงอื่นอีกนะคะอ่ะมาดูบทสรุปกันค่ะ ชาวกุมอาจจะมีโอกาสได้บ้านใหม่ได้ทำบ้านใหม่ ได้ย้ายบ้านใหม่ได้เดินทางปุบปับ นะคะ อ่าแล้วคุณก็อาจจะมีโอกาสมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเช่นกันกับใครบางคน นะคะตรงนี้ด้วยเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันบางบางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายตรงนี้ก็เป็นการโยกย้ายงานด้วยบางท่านมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นบุกเบิกงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆนะคะมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราเพิ่งเริ่มต้นทุกอย่างอะไรที่ขาดตกบกพร่องเราก็เสริมเติมแต่งลงไปเท่านั้นเองนะคะนี่คือภาพรวมที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นะคะส่วนบางท่านก็โชคดีไปเลยค่ะ บางท่านก็ได้แบบว่ามีโชคอะไรบางบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะบางท่านก็หมายถึงอาจจะมีโอกาสนะคะ ความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบชีวิตได้นะคะหรือบางท่านก็จะมีโชคจริงๆนะคะโชคตรงนี้โชคงานโชคงานใหม่ต่างๆการตัดสินใจอยู่ในช่วงคนตัดสินใจเพราะบางท่านน่ะต้องตัดสินใจด้วยแต่มีจุดเปลี่ยนนะคะดาวที่มันสถิตภพวินาศไม่ว่าจะเป็นดาวดวงใดก็ตามถ้ามีดาวใดมาสถิตภพวินาศมีจุดเปลี่ยน นะคะของคุณก็คือจุดเปลี่ยนช่องทางรายได้ช่องทางการงานนะคะตรงนั้นโอเคน่าจะประมาณนี้ของชาวราศีกุมค่ะไว้ไปติดตามในคลิปปกติทั่วไปกันนะคะก็ขอให้คุณนะคะถ้าคุณจะต้องได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆงานใหม่อาชีพใหม่ธุรกิจใหม่นะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะส่งท้ายปีด้วยนะคะมีโชคมีชัยมีความสำเร็จมีความเจริญมีความก้าวหน้าบ้านใครต้องการได้จะมีโอกาสได้ใครต้องการขายก็จะมีโอกาสได้ขายนะคะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ